สวัสดีครับ วันนี้เรา พบกับรายการ GRCGTV
โอ้พูดขัดมาก อ่ะ มีอะไรแนะนำบ้าง ไปไหนอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
วันนี้เหรอครับ มีแขกรับเชิญมาใหม่ก็คือคุณ
นะครับ คุณ
คุณ
คุณพีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดถ่ายคลิปก่อนชื่ออะไรนะ
โอ้ย ถามถามในรายการนี้เลย ชื่อ ชื่อคุณ คุณโอ้ย ชื่อ ชื่อคนอะไรดีอะ คุณไอซ์ก็ได้อะ มา
ไอ้จำลืมเลยนะ
มา มาเร็ว เฮ้ย ถ่าย ถ่ายอยู่นะเนี่ย เร็วเร็ว
โอเค
โอเค
เรามาดูภายในจุด spawn กัน
สปาว สปาวนะครับ สปาว เร็ว
ดูครับจุด spawn
สปาว
ถือว่าอลังการเป็นอย่างหนึ่งนะครับ
โอ้อลังการ
อันนี้เป็นหนึ่งในร้อย
เฮ้ย creeper creeper มันอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน นี่ครับเซิร์ฟเขาอลังการมากครับ
โคตรแหลกเลยอะ
เซิร์ฟเซิร์ฟผู้ใดคนหนึ่งครับเขาดังมากครับ
โคตรแหลกเลยอะ
ยอด นี่ครับ คนนี้
มีอะไรจะแนะนำอีกเนาะ
นี่ครับ จุด spawn อลังการเหมือนกันครับ จุด spawn ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้
อ่ะเกิดเกิดมาก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ออน
แล้ว แล้วเกิดมาแล้วมันจะมีของดาบเพชรอะไรตรงนี้นะครับ
ของให้ก็ก็ก็โอเคอยู่
อ่า ตรง ตรงนี้ก็ถังขยะนะครับ เปิดปิดได้ อันนี้ก็แจกของต่างๆนะครับ
อยากเอาไว้ แต่เมื่อคุณไม่อยาก
ดีก่อน
ถ้าคุณไม่มีของในขยะ ให้คุณทำการทิ้งตัวเอง ในลาวา
โอ้ มาเร็ว
ถ้า
แล้วก็ไป ไปที่จุด protect ขาย protect กันนะครับ นี่ก็
นี่ครับ
เอ่อ protect หิน
ยอดเด็กสุดยอดนะครับ
เออ ห้าคูณห้า มีสิบคูณสิบ สามสิบคูณสามสิบ สี่สิบคูณสี่สิบ ห้าสิบคูณห้าสิบ หกสิบคูณหกสิบ ที่ใหญ่สุดก็แปดสิบคูณแปดสิบนะครับ
อืม อืมก็โอเคนะครับ
เจ็ดพันนะครับ ห้าพันห้าห้าพัน
โอเคค่ะ
แล้วก็สี่พันห้า แล้วก็สี่พัน แล้วก็สามพันห้า ไม่สามพัน แล้วก็สองพันห้านะครับ
โปรเทคก็ขายถูกนะครับ
อ่านี้ อืม
ก็ดีกว่าเซิร์ฟอื่นในส่วน
ก็ก็พอดีแล้วครับ อ่า ไปเลยครับ ไปแนะนำส่วนอื่นกันต่อเถอะ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ตรงนี้ก็กดได้
ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ มีคนจะมีอาเบะตู้
อ่ะไม่จะได้โอ้ย ไปไป ไป
ด้วยการ
นี่ ตรง ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ซ่อมของนะครับ ซ่อมของนะครับ
เข้าของด้วยการ blacksmith จบครับที่ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาของมาจางหนึ่งแล้วก็ blacksmith
เดี๋ยว เอา ลองลองทำให้เขาดู
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปฆ่า
อ่ะ
creeper
ไม่ต้องครับ เสกก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ของที่มันพังๆอ่ะ เออ ฆ่า skeleton นี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้วนะครับ
แป๊บเดียว โอเคโอเค
อ่า แล้วนี้ก็ได้ของที่พังมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ มาตรงนี้เลยครับ มาที่ป้ายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดคลิกขวามันเข้าไป แล้วมันก็จะซ่อมให้นะครับ แค่นี้ครับ
ได้ครับนี่
แค่นี้เลยครับ
นี่ครับดูของครับผมเสกมาครับเป็นดาบไม้แถมพังด้วยนี่เสกเท่ไหมล่ะ
ไหนอ่ะ
ลองดูครับดูดาบไม้ครับพังมาก
โอ้โหโคตรเทพเลยอ่ะ อ่ะ
พังยังเก๋าอ่ะ
อ่าอัน อันนี้เราก็ไปซ่อมได้นะครับ แล้วมันก็จะ หายพังนะครับ
ครับ
อ่า นี่นะครับ
จะครับ
นี่นี่
อ่ะ ครับ
ตอนนี้ เดี๋ยว ขอ ขออธิบายให้ผู้ชมฟังก่อน ตอนนี้เรามีเลเวลสิบนะครับ เออ อันนี้ขายเลเวลนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ตังค์สิบห้าบาทได้สิบ
ได้ ขายเลเวลครับเนี่ยขายเลเวลครับขาย
ได้เลเวลสิบนะครับ อ่า เราคลิกไป แล้วเลเวลมันหายไปไหนวะ
ทำไมผมซื้อเลเวลแล้วทำไมมันได้แค่
คลิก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  ก็ไม่ได้วะ
หนึ่งไง
ไม่รู้เนี่ยเอ้ย โอ้โห สงสัยเซิร์ฟจะ lag อันนี้เลเวลหนึ่งหมื่นนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ใครเอ่ย
นี
เลเวล่ เลย
ดู นี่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 
เลเวลหนึ่งเอง
นี่ โอ้โห เรา เราได้เป็นเลเวลเยอะแล้ว สามพันกว่า นะ แล้วก็ อ่ะ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับคุณพี แล้วถ้าขอไปทิ้งของ
ครับ อ่ะ ผมขอบอกไว้เลยนะครับเซิร์ฟของเซิร์ฟคุณเอ่ออะไรวะคุณไอซ์นะครับ
นะครับ
เขาเสร็จไปหนึ่งส่วนล้านนะครับ
โอ้โห จะบ้าตาย
เนื่องจากว่ายังไม่ถึงขั้นอลังการ
อันอันอัน อัน อันนี้เพิ่งสร้างได้สองสามวันนี่ อันนั้นก็คือ home zone นะครับ นี่ก็คือ
ตัวผมก็จะ
คือ spawn นะครับ
อาจจะไป
อ่า แค่นี้ อันนี้ก็ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลทอง
ไหน
ต้นคุกกี้เนี่ยนะครับ แมงมุมเกี่ยวอะไรด้วยปะ ช่างมันนะครับ อันนี้ก็สามารถเอามาเก็บ มาเก็บได้นะครับ ตอนที่มันหล่นมานะครับ
ทำไมคุณไอซ์เสียงเบาจังเลยครับ
อ๋อ ช่าง ช่างเถอะครับ อ่ะ
คุณเปิดไมค์ดังๆไม่ได้ครับ
มี มีอะไรจะเสนออีกไหมครับ มีไหมครับ
อ๋อ
มีไหม มีอีกไหม
ถ้าผมถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณไอซ์ ให้ผมเป็นโอพีแล้วก็ก็คงอาจจะทำโมเดลได้สักพักหนึ่ง
ก็ ก็คุณ
แต่มันต้องเติมนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เติมครับ
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่ได้เติมครับ ถ้าใครสนใจก็
ครับ
ไม่ใช่ ถ้าใครอยากให้แอดมินเปลี่ยนรถให้ก็ บอกแอดมินได้นะครับ บอกผมเอง
เอมินเขาบอกว่าใครใคร
บอกผมเอง
skin เท่เขาจะให้เขาเขาจะให้เป็นแอดมินเฉพาะห้าสิบคน
บอกเมื่อไหร่วะ ได้บอกเมื่อไหร่อะ
เขาบอกเมื่อกี้ครับเขาบอกเมื่อกี้
บอกได้
ว่าเขาใจดีมาก
อ่า แล้วก็ไป นำเสนอไหนต่อ หมดแล้วใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้ครับก็รอประมาณเออสักหนึ่งล้านวัน เสร็จ
โอ้ บ้าตาย มาลงมานี่ อ่ะ ปิดรายการเร็ว ปิดรายการเร็ว โอ้ย
นะ
จะจบคลิปนะ
เออมัน
แล้วขอจบ
อ่ะ
อ่ะอ่ะนายพูดเลย
ก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้เราสองคน รายการ GRCGTV ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับประกัน
บ๊าย